ตำบลแจระแมอำเภอเมือง บ่เคยมาจักเถื่อยังว่าโชคดีบุญหลายสายยาว ได้พ่อแม่ออกบรรคุขาด จังว่า สู่ใจใสใจใสก็บ่เคยได้มาจักเทื่อเฮาก็สิมาเห็นนี่ล่ะ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเอาเด้อ นักเทศน์เฒ่าบ่คือนักเทศน์หนุ่ม โพธิสัตโตจามาทิจาสัมมุทธา มานาสกาทาติเง อันสัมเม วาสีสุ โพสันทาโว ดุลสปุริสารทางหลายทางสอง พระองค์ทาลงนามมาวิเศษคือว่าเวทสันตรสีและลาสมาธิ เสียวลากัญญาสัมมุทามานะอันมีใจ อันพิลมสมชื่นยินดี เสื่องยอดทานาปารมีดวงปานเจิญคือว่าได้ให้ ลูกแก้วเกิดกับอกเป็นท่านเจ้า ก็อยู่สถิตสำราญในสถานอันวิเศษอันอินทา เทเวศหากให้วิสุกรรมเทพบุตรลงมานิรเมต ปริสถานไว้วันนั้นก็มีแลนะสุยสโกปีเมื่อนาน ทวนดังพามเท่ามันก็พา สองกุมารเท่าในดงดันปานาตาวันตกกะตำมาคอยพามเท่าก็เล่านอนมัน ก็จากเสือเกิน สองกันหาสาลี พอยื้อแยงผู้ยุงและหินสิกินนะเจ้าแม่นจอยโซ เหตุว่ามันกลัว สารสิ่งตานจามิงคันในนาในขณะเมื่อนั้นมันพำเท่า ถอยสู่สีป่าสองเสีย ไว้ทางคู่ ให้นอนอยู่เหนืองานถาเพลีเมื่อนั้นบ้านเทพดาสองตนวิเศษนิรมิตเพศเป็นเวสสันตรสีกาเทพธิดาตนหนึ่ง นิรมิตเพศเป็นดังราชมาที เทวรมารดาโมเกตาวาแก้มเสียยังเครือเขาแข็งอันปากปวด เจ้าก่อนนวดขันหัตถาปาทาพุนเชตาวาให้เสวยเข้าน้ำ โภชนาอาหารดีทุกสิ่งแล้วเทวดาแก้วจึงเอากุมารทั้งคู่ผูกไว้แทบเก๊าไม้ตามเดิมโดยดังความมากมาดไว้แล้วเทวดาแก้วจึงกลับกายหายหนีเมื่อนั้น อินจึงจับงาไม้ปีนไปกำบ้านเก่าเมืองพราหมณ์ งาหนึ่งปีนไปกำป่าแท้ใจเมืองใหญ่ แม่นว่าพราหมณ์ขี้ฮ้าย นอนเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่บ่จริง เอ็นตามมังตั้งที่ว่าสังวันนั้น บ้านบรมโพธิสัตว์นปัสสสีนะก็จึงเห็นสัวเป็นนาง ยังนิมิตคำฝันฝันว่า ชายถ้อยเฒ่าดำดำนำมาถวยยังดอกบัวคำ ทางคู่ เจ้าก่อนทงทาด ใจในหูทั้งสอง เลนวนว่าละอองพองเกสรดอกบัวอันทงทาด พาดเจตวาก็พุ่งขึ้นสู่พื้นปัตตุลาอากาศแล้วหยาดตกลงมาทับอกองค์พญาบรมศรีสญชัย ก่อนสะดุ้งตื่นเส้นกระสังฝันด้วย ปาวังกาเกตเหตุนิรเมตเป็นอันยิ่งนักหนาปะโกเปตวานำมายังพามทั้งหลาย หวงเคยถ้วยหาเคราะห์และโศกวันนี้กูพามบาทใจญาติในทิพอาจบรรทม พอเมื่อลาติคมคอยขาบไก่พระสุริยา ผาดผ่านกูก็นิมิตเข้าพนะเป็นอันยิ่งสุเจ้าทั้งหลาย จึงพิจารณาดูโยกพลอยหายโศกเศร้าโศกาแก่กูภากาสัตตาตนแก่เงา อ่านโศกเศร้าในคำฝันตาโตทัดนั้นบ้านพามทั้งหลาย หวงเคยถ้วยหาเคราะห์และโศกเขาก็แก่ประโยคแห่งคำฝันเขาก็ดอยพาลันคุณเลข ตั้งเป็นเอกตาตาเขาก็คุ้นหัวคิ้วขาด อ่านเศษขาดโดยพลันเขาก็พร้อมกันถ้วยทุกปากตามเศษอ่านหน่อยมาพอประมาณสัมพิจารแจกแจงโกดทับเนบคุณถวยวาคามวายสมมุติเทวุนทรงเป็นโน นิมิตคำฝันแห่งพระเป็นเจ้า เปียจักถ้วยตามเศษทานเขาว่าจะมีขอหลวงลายพี่จักถ้วยตามเศษ ทานกลางอังคารเขาสุนจันจุงนางนางแทนพี่จากถ้วยให้แมนตามโหนพี่ว่าของหักตกมือโจรผัดเราขึ้นได้ดังเก่า พี่จากเราตามเศษฐานทั้งพางาดยังอยู่เต็งพระศาสตร์ พี่จากถ้วยตามวาดหัวในกรุงสตานันว่าจักมีโชคเหตุว่าโยกมา นางเต็งอ่านบรูกาลานเจรการพัดภาคอยากจักเข้ามาสู่สมภารพระผู้บานตนเป็นเจ้า บ่ เศร้าก็สายบ่ง่ายก็คำตั้มกลัวนั่นแม่นผิดก็ขาแลมบ่ผิดตาเจ้า ก็สถิตอยู่ในบังคับภาษาพุนคิดเตาอาเจ้าก็เสวยเข้าน้ำ โภชนาอาหารดีแล้วพระตนแก้วจึงทอดพาเนตรลำไปมาอาหาเจ้าก็เห็นยังพามเท่า กับทั้งเจ้ากุมารน้อยทั้งสอง เจ้าจึงถามอามาตย์ด้วยบาทคาถาว่า อามาตย์ดูราอามาตย์ทั้งหลายเอ๋ย กุมมาโล อันว่าเจ้ากุมารทั้งคู่ อันตั้งอยู่เหนือมือพราหมณ์ จากว่าลูกว่าหลานแห่งพญาเสนาอามาตย์ที่ใด สาลีคือดังเจ้าสาลีหลานปู่นางแก้วกูกัณหาสุยาสาจงไปนำมา ยังพราหมณ์เฒ่ากับทั้งเจ้ากุมารน้อยทั้งสองเฒ่าอันเถิน เมื่อนั้นบานอามาตย์เขาจึงไปนำมายังพราหมณ์เฒ่ากับทั้งเจ้ากุมารน้อยทั้งคู่มาตั้งไว้สองพระเนตรแห่งพญาบรมศรีสญชัย ตนวิเศษเจ้าก่อนทอดพระเนตรลำไปมา อาหาเจ้าก็มีวาจาถามพราหมณ์เฒ่า ว่าเจ้านั้นไปลักเด็กน้อยมาแต่ที่ทางใดนี่จา หาเมื่อนั้นบานพราหมณ์เฒ่า ก็จึงเว้าทูลถวยว่า ข้าเฒ่าเดินคีรีห้าวเถื่อน ได้ 7 เดือนทัดแทนแล้ว ก็จึงไปถึงกู่แก้วกับพนะศาลา ข้าเฒ่าขอมาจากพระเวสสันตรเจ้า ข้าเฒ่าได้แล้วจึงนำมาได้ 15 วันกับวันนี้ ก็ข้าแลราชาเมื่อนั้นบานพญาบรมศรีสญชัยคันฮู้แล้ว ก็จึงไถ่เอายังหลานแก้วทั้งสองสี คือว่าท้าวสาลีงามองอาจ นางนาฏน้อยกัณหาด้วยคือว่า ช้างก็ห้อยม้าก็ห้อย งูสุภราชตนเป็นอาจแก่แม่นกงัวก็ห้อย ขายิ่งก็ห้อย ขาซ้ายก็ห้อย คำมณิคาพันหนึ่ง เป็นประทาสแล้วจึงให้ปราสาทแก้วหลังหนึ่งเป็นทานแก่พราหมณาจารย์ผู้ถ้อยเฒ่า มันได้แล้วมันก็เก็บใส่ในถุงปิดกุญแจจงอัดแก็บ มันก็คลานโอยอายโอยอายขึ้นเมือเหนือปราสาท มันก็นั่งอาสนะเหมือนกับว่ามันเป็นพญา มาตั้งแต่เหิงแต่นานแล้วแลนาแลนา ราชาเมื่อนั้นบานพญาบรมศรีสญชัยไถ่เอาแล้ว ยังหลานแก้วกิ่งทองสองสี คือว่าท้าวสาลีงามองอาจนางนาฏน้อย กัณหาเจ้าจึงให้อาชญาแก่หัวเสนาสี่จำพวก คือว่าเสนาเจ้าสา ง เสนาเจ้าม้า เสนาเจ้ารถ เสนาไปต่อแผ่นแล่นแล่นแล่นทางตีนก็จึงเอา คือว่าช้างครัวและช้างคอก ช้างใส่ปอกปลาเสีย ช้างเซาเหียขวนเข่า ช้างเฒ่าอยู่หิมเมือง ตัวตาเหลืองมันยิงฮ้อง คันต่อต้อยของ มันผัดเต้นตื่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 นเต้น ข้าโยนนี้อย่าได้เอาโหน แจ้งไปจัดเอาตัวดีขนาด จึงเป็นธรรมชาติ ช้างแก้วเกิดกับสมภารก็จึงเอาวรหัตถีไสยโศก ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าพิษโรคภัยเมืองแมน ตัวหนึ่งชื่อว่าแสนศัตรูฟังภัย ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่ากงจักรกายลงมาแต่สวรรค์ ตัวหนึ่งชื่อว่าพระจันทร์เรือเมฆ ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าเอกนครคำ ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่านิตาสงคราม ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าพราหมณ์ถวยพรแสนซ้ำตัวหนึ่งชื่อว่าตีนน้อยยำขอบจักรวาล ตัวหนึ่งชื่อว่าปานคนได้พอแสน ตัวหนึ่งชื่อว่าแสนทองทิพย์ ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าเสด็จจากสงสาร ตัวหนึ่งชื่อว่าคำพิมาน ลงมาแต่ฟ้า ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าแก้วแก่นลา แก้วแก่นมอง ตัวหนึ่งชื่อว่าจำเริญบุญบ่เศร้า ตัวหนึ่งชื่อว่าฟ้าตื่นเต้าเข้าคืนเดือนหก ตัวหนึ่งชื่อว่าครกตำข้าว ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าน้ำตาผู้สาวไหล ตัวหนึ่งชื่อว่าไฟผู้สาวมอด ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าหลอดผู้สาวไม้ ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าบากสีชมพู หูทั้งสองมันเก่งวีวาบวาบ คันเอาใส่ขนาบหลังกุ้งหลังงอมันก็เต้น คอยอเกแยวนเวียนกับที คันเอาไปขึ้นขี่มันก็บิดหลังเกินว่าเป็นตาสังสนักคอได้ตม แกงใส่หมากส้มมันกินอ่อนกินมันนี่ละสาง ของฉันนั่นกินได้ทุกบ่อน โยมบ่ต้องฮ้อนดอกหาไก่หาปลา ต้มแต่ขานั่นกินได้ 10 มื้อ คุณโยมอย่าซื้อ ช้างผู้อื่นมันแพง หยิบมาซื้อ จังแกงเอาลาบเอาผัก ตอนละ 5 พวงละ 10 สตางค์ หานแม่นอยู่ ม พ่อออกแม่ออก บ้านคูขาดเฮานี่อยากได้ 33 สตางค์กะสิได้แก้ปล่อยได้โยมเด้อ คันผู้สาวสำเล็กสาวสำน้อยอยากได้บักสารช้างสิปล่อยไป ตัวหนึ่งนั้นชื่อมันว่าบักปัจจัยยะนาคีน หัวมันเป็นสีเงิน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  ทอโพนจอมปลวก ฮอยตีนมันนั่นทองบวกกล้วยนอน ฟ้อยเฟือยหางปักดินลากสวนนอง เด็กน้อยไห้แล่นนำก้นอยู่ที่สัวสีแซวแก้วแล่นนำหลังอยู่ลีดุดดีหลาย ช้างทั้งหลายฝูงนี้ คันแม่นผู้สาวให้ถือตังมาเบิ่ง คันแม่นแม่ฮ้างแม่หม้ายให้ถือหลานมาเบิ่ง คันแม่นแม่มานให้อุ้มท้องสีใหญ่ๆ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งช้างฝูงนี้ คันสาวพี่สาวน้องให้เล่านุ่งสิ้นคนคันปอง คนกายคนคนกายแอวสีเย็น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  แล่นมาเบิ่งมาเบิ่ง คันแม่นสาวมิงสาวแขนให้เล่ากวยแขนมาตัวเตือตัวเตือมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งช้างฝูงนี้ คันมันเห็นเงากามันก็ไล่ เห็นเงาไก่มันก็โศก เห็นเงานกมันก็ซน เห็นเงาคนมันก็หนใส่อยู่ขี้ขวงขี้ขวง เอาบัดนี้อาตมาสิเอาช้างมาขายให้โยมศรัทธาที่ซื้อช้างไว้แน่บ่ ซื้อไว้แน่บ่ ซื้อช้างไว้แน่บ่ ช้างบักดอขี้ฮ้ายสิขายทิ้งเครื่องสตางค์ ซื้อแน่บ่น้อโยม ซื้อช้างไว้แน่บ่ คันพ่อออกแม่ออกบ้านคูขาดบ่ซื้อ อาตมากะสิขี่มากำทางวัดศรีโนนยางไปสาไวๆ ได้โยมเด้อ คันพ่อออกแม่ออกบ้านคูขาดบ่อยากได้บักสารช้างสิขี่เมือ ซื้อแน่บ่น้อโยม ซื้อช้างไว้แน่บ่ คันแม่นโยม พ่อออกแม่ออกบ้านคูขาดเฮานี่บ่ซื้อ อาตมากะสิขี่เมือกำทางวัดศรีโนนยางไปสาไวๆ เด้อโยมเด้อ คันพ่อออกแม่ออกบ้านคูขาดบ่อยากได้บักสารช้างสิขี่เมือ อาตมากะสิขี่ไปผายทางหนองหานหนองคายไปกินใบไม้ไร่ คันขี่ไปขี่มาช้างอาตมากับปะเฒ่า กะแหนงลาปะจ้อยตายเด้อเด้อเด้อโย ม เอา คันแม่นช้างอาตมาตายแล้ว กระดูกแข้งให้คุณโยมซื้อเพชรเสาหลาเด้อโยมเด้อ กระดูกขาให้คุณโยมซื้อเพชรก้อนเสา ก้อนเสาสามก้อนให้เมียเจ้าอยู่กำเนิดเด้อ เด้อโยม ส่วนว่าหางมันนั้นให้คุณโยมซื้อเพชรไม้กวาดเด้อโยมเด้อ ส่วนดากสวดมันนั้นให้คุณโยมซื้อเพชรหม้อน้ำมัน ส่วนว่าหูมันนั้นให้คุณโยมพ่อออกแม่ออก เอาถือเอาเพชรตาลปัตรจัดเอาไปถวายให้หลวงพ่อบินอยู่วัดทงเด้อโยมเด้อ ส่วนกระดูกข้างกงให้คุณโยมซื้อเอาเพชรแม่ขาด ส่วนว่าหนังข้างท้องให้เสียผู้นอน ส่วนว่าซี้นมันนั้นให้คุณโยมพ่อออกแม่ออก บ้านคูขาดซื้อเอาไปเฮ็ดส้ม เอาไปไว้ทะแลกฝ่าย ทางบ้านหนองแก่คำบ่มาไว้ ถ้าตาม ซื้อบ่นอละพี่น้องสิขายให้หมู่กันโยมเด้อ อ้าว ปริโยสานเสียงแสดงธรรมจบเทศน์มหาราชกัณฑ์หนึ่งกัณฑ์สองก็หากแล้วเรียบร้อย พระวันข่อยสิต้าวลา อาตมาสิได้ลากลับกำทางวัดศรีโนนยางไปสาไวๆ เด้อโยมเด้อ บ่อยากไกลจากหมู่เจ้าพี่น้องนั้นเวรของนั้นจองนำ สวมหัวใจว่าอยากอยู่นำเจ้าศรัทธาโยม ฮอดมื้ออื่นพุ้นแล้ว เพื่อย่านแต่พ่อออกแก่ ย่านแต่แม่ออกเฒ่า คันกลัวย่านแก้มจังหันโนโย นอนนอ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  โอ้ย เพราะฉะนั้นสิได้จากกันนี้ ขออยู่ดีกินดี อย่าได้มีโพยต้อง อันตรายอย่ามาของ โพยภัยอย่ามาพา ขอโยมเหนือปรารถนาแนวใดก็ให้สมมาตรมุ่งกะใจเจ้าคู่สู่แนว คันพ่อออกแม่ออก บ้านคูขาดเฮานี่นอนหลับให้เพิ่นได้เงินพันเด้อโยมเด้อ คันแม่นเจ้านอนฝันให้เพิ่นได้เงินหมื่น คันแม่นเจ้านอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน คันเจ้าแปนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพาน มารฮ้ายก็อย่าได้มาเบียด ขอให้สุขจุ่งล้วน คือพรขอให้เห็น นั่นว่าไปเหนืออยู่ความ น นอน นอน นอน